พุงปลาเทโพแดดเดียวครับผม อือหือ อือหือ อือหือ
ฟูอย่างกับไอ้นี่เลยอะ
นี่หมูกรอบมั้ยอืมน่ะกรอบ
เหมือนหมูกรอบเลย อือหือโอ้กระเลน
มัน
ใส่ทอดให้ถังว่า
เราจะใส่เกลือครับวันนี้พุงปลาเทโพครับ
เออ
ใส่เกลือทำแดดเดียวนะ
แดดเดียว
<coughs> สูตรไหนอะ
สูตรอะไรอ่ะสูตรใครอ่ะ
สูตรสูตรแม่ละเมียด
อืม
เกลือต้องใช้เป็นเกลือเม็ดไง
เม็ด อ้าว เห็นมั้ง ขอ
ดูรสด้วยนะ
รสนิดปันตาลหน่อย
น้ำตาลด้วยเหรอ
เออ
อ่ะ โอ้ยพุงน่ากินเนาะ ขาวจั๊วะเลยนะ มัน ต้องหมักไว้ปะหรือตากได้เลย
ก็นี่เนี่ยยังไม่ตากเลยเดี๋ยวถ้าเค็มแป๊บ
ต้องทิ้งไว้ก่อนไง
ขับโบ๊ะขับโบ๊ะ แต่ลุงว่าเขาใส่กลับไปล้างอ่ะ คราวนี้เนี่ยเสร็จแล้ว
ขาวจั๊วะเลย นี่ครับ พุงปลาที่เราใส่เกลือไว้ครับไปตากแดดมาแล้วครับหนึ่งแดด
แดดเดียว
มีแดดป่ะมันนะ
อืม หาแดดเดียว
น่ากินจัง
เออเป็นหมูจ้ะ
โอ้โห
ของก่อนอร่อย
อืมอย่างก็แคบหมูเลย นี่ครับเริ่มเหลืองแล้วเราก็พอ
เอาเลยไว้ทีไว้ที
น่ากินมากอย่างก็แคบหมูเลย พุงปลาเทโพแดดเดียวครับผม
พ่อใหญ่ให้ทอดทั้งกลางไม่ทอด
พ่อใหญ่ชอบเลยนะมันๆไง
เอา
มันดีมีประโยชน์
เอา
สวยงามครับ โจ๊ะ สวยงามเดือดๆเลย อ่ะเดี๋ยวชิมหน่อยครับน่าจะร้อนน่าดู เยอะครับ ประมาณสองโล พุงปลาเทโพแดดเดียวครับ ฝีมือแม่ใหญ่เมียด
แมวก็เงาเงาเงา
อือหือ อือหือ อือหือ
ต้องทำเค็มหน่อยเนี่ย
อร่อยปะ กรอบด้วยได้ยินเสียงกรอบไหม ร้อนน้ำตาไหลอะ ฟังเสียงนะ
แมวแมวหอมอีกเนี่ย
อือหือ
ทอดได้น้ำมัน
เนื้อมันเนื้อติดมัน
เนื้อนิดเดียว
อื้อหืออื้อหือ ร้อน ยอด
ฟูอย่างกับไอ้นี่เลยอะ
หมูกรอบ
เหมือนหมูกรอบเลย
อืมกินได้นี่ข้าวซาวน้ำโจ๊ะ
<laughs> อืม
อืมน่ะกรอบ
อืมโอ้กระเลน
มันกระเด็นเลย
อืมตายนี่ละ
อืม
ไงเป็นไง
กรอบ อร่อยละ
โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะ
โจอิเดะ
อืม
เหมือนหมูกรอบเลย
สวย